อืม frame rate กู drop เลยใช่
ขออยากจะได้ฉากเดินเขา
อืม มันเดินเร็วอะดิ
นั่นดิมึงไปตัดได้ช้าไหม
เนี่ยยาก ไม่หมดเลย
เฮ้ยมึงมีปุ่มเดินเหรอเฮ้ย <laughs> ดอมดอมมองมองนึกคุณทองร้องหู เอาเลย เปิดเพลงกันเปิดเสียงกัน
อืม
โอ้ เฮ้ย โอ้ย
กูตาย
ไปแล้วหรือเปล่าไปแล้วหรือเปล่า ตีมันไม่เข้าเลยเฮ้ยจะเข้าอยู่
กูไปแล้วอ่ะเพราะกูปิงกูปิงขึ้นกูปิงขึ้น
เฮ้ย ไอ้แทน ไอ้อันนี้มึงแตกละ
ไม่ตายครับ
ไม่ได้สแต็กกด skill เลย อยู่นี่แล้วเหรอ ไอ้เหี้ย skill มึง stun ศัตรูเหรอ โอ้โห
มันตันกูได้ด้วยเหรอ
กูติด stun ตลอดเวลานะแทนกูขยับตัวไม่ได้ไอ้แทนปล่อยกู
ไม่มันตันมึงไม่ได้กูไม่ได้ตันกูก็โดนเถอะ
มัน หรอมัน stun กูไปเลยอ่ะ แบบกูทำอะไรไม่ได้นะไอ้แทน ไอ้แทนมึงจะแตะกูหรือเปล่า แตะกูหน่อย หรือกู bug วะหรือกูแค่โดนหรือกูแค่ bug ไอ้เหี้ยไม่หลุดไอ้แทนขอเข้าไปกันไอ้เหี้ยเหี้ยเฮ้ยโกงเกินถ้ามึง stun ห้า เออ
เราธนูยิงได้วะแต่มอดเคียนี่นะไม่เคยเอาธนูยิงได้นะไม่ใช่คาธนูทำไมไม่รู้
ธนูยิงได้มันก็นิ่มเลยโอ้
โดนไหมมา มันโดนปะ
เฮ้ย เปล่าเดินมา โอ้ แรงแข็งอยู่มึงแข็งไปทำมึงแค่ กูพร้อมจู่โจม ทิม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 
มึงเอาไฟจากข้างหลังดีมาฟันไม่เข้า
ใช้อันนี้ดีกว่า เดี๋ยวกูกดอันตีอุ้ย
แปลงร่างไปแล้วเปลี่ยนโหมด
เปลี่ยนร่างอ่ะ แล้วมันโดนไปหามึง กดอันตี โต บัตรวิญญาณอีก หลุดกันไปข้าง
กูตายแล้ว
ท่าที่แรงที่สุด
บิน
อุ้ยไม่แรงเลย มันบินตามไปเอามึงอะ ดาบคู่ดาบประมาณ อุ้ยโอ้โหเกือบตาย หลบได้เว้ย หลบได้เว้ย
โอ้โหกูโดนตัน โอ้กูตาย
โดนเสียบเอ้ย้
เฮ ยมันตันเว้ยมันมีท่าตันทำอะไรไม่ได้เลยเหี้ย
เออมันตีช้ามันตีช้า มันตายกลางอากาศ ไอ้เหี้ยพุ่งเยอะเกินไอ้เหี้ยสามหน้าหมด นี่บินลบเอาไอ้เหี้ย
กูมองแบบสู้ไปเนาะ
โอ้แล้วกูตีตอนเป็น skill ไอ้เหี้ยเป็นอมตะ โดนแทง เฮ้ยกูโดนท่ามัน stun อีกแล้วอ่ะ กูเกือบละอองไปว่าตอนแรก bug ไอ้เหี้ยที่โดนตลอดเวลาไอ้เหี้ย
เอากูไม่ได้เอาฮิวเลือดมานะ หาที่แฝงไว้มาทนกัน
เฮ้ยท่าอะไรวะ โอ้ ไอ้เหี้ย เหี้ยกูโดน สถานโอ้ย ไม่ลองว่ะ เฉาะเฉาะ แค่เฉาะ ขอปิดฉากด้วยท่านี้แล้วกัน เออ เออ เออเออ
จบละ นี่เลยทำอ่ะ
มันง่ายไปเปล่าวะ รีบอสตัวนี้มันต้องซัดคนเดียวอะ
จักเดี๋ยวไม่เอาเนี่ย ตีช้า
เออจริงตัวมันตีฮันไม่เหมือนตัวอื่นตัวอื่นมันออกท่ามันไม่ได้ออกเลยอันนี้มันแบบ มองเห็นอะ
แล้วเมื่อไหร่กูจะได้กระบี่เนี่ยมันไม่ได้อะมันไม่มีใช่ไหมเนี่ย
ก็ดีแล้ววะ
เนี่ยมันมีท่าอยู่เนี่ยมันไม่ปลดล็อกเลย
น่าจะทำไม่ถึง แล้วโหลดไฟล์ไว้แล้วก็ กลับมาเล่นใหม่ในวันที่มันอัปเดตจนถึงมีบอสครบ อีก8ตัว เอ้ยไม่ใช่อีกเท่าไหร่ไม่รู้
เรืออะไรเรือมังกร
เมื่อก่อนยังง่ายกว่าตัวนี้เองว่า
หมดแล้ว
หมดแล้ววะ
เพิ่งได้ใช้แม่งแป๊บเดียวเองไอ้เหี้ย
กำลังพยายามมาหาจากมันมี9ดวงตอนนี้มันมีแค่5ดวงไงไม่เห็นเรียนมิติแบบ ไอ้พวกแบบ เทคโนโลยีแล้วก็ไอ้นี่ยังไม่เปิด
ทำไม่เสร็จเลยไม่ถึงครึ่งแล้วนะ มันชื่ออะไรวะเอาแล้วมันจะมี skill บอกทำเหี้ยถ้ามันเอาดาวไม่ได้ what the fuck ไม่เข้าใจวะไอ้มา
ไม่ละกูไม่เข้าใจ
แล้ววิชากระบี่กูละน้อง
มันจบแล้วครับนาย
วิชากระบี่กูละน้อง
มันจบแล้วครับผม
เบสกิปเตอร์โคเด็ก แม่งไลฟ์ไม่ถึง10 นาทีจบแล้ว
มันต้องโซโล่อะมันต้องโซโล่อะตอนนี้
เหลือเวลาอยู่วะ ผมมีแดนวะ แอสเซนชันวะอะไรวะ
ตอน ผมเป็นมันยากขนาดนั้นวะตอนมึงฆ่าเลยนะ
อ่ะ ทำไมอะ
กูตอนนี้มันต้องศึกดวลเดี่ยวอะทะเลแทน มึงต้องดวลอะแล้วแกกูเชียร์อย่างเดียวอะ
เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวหรอเฮีย มูมันช้าเดี๋ยว
มึงไม่ใช้คุณเลยต้องจ่ายอย่างเดียวว่าตอนเนี้ย
แอสเซนชันเว้ย
แอสเซนชั่นเลยอะ เปิดโปรเจกต์อย่างรวดเร็ว ยืนเป็นกรรมการ
แรงไม่เข้า ที่เราผ่านจับ เอ้ย ไม่เคยโดนปลาดับตายเลยอ่ะ
กูอยู่ตำแหน่งคนดูเฮ้ยอย่ายุ่งกับกู ไอ้แทบกูเอาตายเลยโอ้โห
นี่คือกูอยากรู้ว่า
แอนเราตัดกันมอ
ดูกูหน่อยครับ
Main.
ไอ้เหี้ยกูตายแหละ เปล่าอุ้ย ไม่หรอกกูอึดจัด
I really need to get still the red sand is alright.
แทงกูไม่เข้าไอ้เหี้ย
Now we got no matter. He respawns one or two times. Oh, got that time. Wait, let me use my axe. Like that.
เฟรมเรท 20
I don't.
เดี๋ยววะ
เอเซชันไว้มา เหลือ 3 บาทเออเหลือ3
ลั่นเลยอ่ะ
บาทเปิดได้เลย เอาตายหมดละ ว้า กูจะทำอะไรวะ
จะต้องโหลดเวิลด์นี้ไว้แล้วก็เดี๋ยวรอมอสมันเต็มเราก็กลับมาสานต่ออย่างนี้อ่ะ
มาแล้วแต่ถ้ามึงอยากเล่นใหม่กูเริ่มใหม่ก็ได้กูชิวๆ ไม่มีอะไร
กูไอ้ตัวนี้ยังโหดไม่เท่าตัวที่ไปเจอในอันนั้นอีกไอ้เหี้ย หรือมันต้องเล่นมันต้องPVP กันเองอะมันถึงจะสนุกไอ้เหี้ยเกมเนี่ย
ตัวบนบาง
ฟันกูเลยกูไม่ตาย เรียกกูรีตลอดเรียกกูรีตลอด มึงตายที่ตาย หรือต้องPVP กันเองอะถึงจะสนุกไอ้เหี้ย
เลือกกูหนึ่งขีด เอ้ยโหยเหี้ยหมามึงไม่ล็อกกระเป๋าไอ้เหี้ย
โดนเยอะยุ
เหี้ยอยู่เหี้ยเลยกดป้องกันแล้วดูกระเป๋ามึงไอ้เหี้ยมึงบ้าหรือเปล่า
กูหันหลังให้กูหันหลังปิดไงวะปิดได้เลยเหรอ
ปิดได้กูล็อกกระเป๋า
กูถอดกระเป๋า บุตรเสวัต
ไหนวะ
ถ้าเขาด้วยละเจ้า
ไอ้เหี้ยไอ้บอสที่แบบ มันยืนอยู่ท่ามกลางด่านแม่งไม่เห็นโผล่มาเลย
ท่ามกลางด่าน ด่านอะไรวะ
เอาจริงแล้วถ้ามึงไม่เล่นตาม main quest มันมีบอสเยอะกว่าที่นี้
มันหาไม่ได้ไอ้พวก มันต้องใช้ไอ้โฟลเดอร์ของพาร์ทไอ้พวกแซนวอร์มไอ้พวกนู่นนี่นั่น ไปเรียน อันนี้มันแม่งบั๊กอยู่อันเดียวอีกก็แบบหนักทำอย่างอื่นไม่ได้ พีพีโดนกูเปล่า
กูดูก่อนมันมีบอสอะไรบ้าง เนี่ยของนี้มันมีบอสนี้ด้วยเว้ยมา
อะไรนะ
หรือมันมี quest main ลาสุดท้ายวะ
หาดูเลย
มันแม่งใส่ shader โคตรสวยคอมมันน่าจะแรง ยังไง เฮ้ยมันมีเรื่องด้วยมาร์ค
เอากูไปไหนเนี่ย
โอ้เซเวอร์ คุณมีปัญหาอะไรเหรอ
อ้าว
ฉัน
เรื่องเหี้ย
ได้จุด ฉันได้จุด altar ทั้งหมดหมดแล้ว อืมอืม
หมดแล้วเหรอ
อืมใช่แล้วเอาไซเดอร์คืออะไรวะ
หมดได้ไง
คนภายนอก
พวกคนนอกอะ
คุณต้องไม่เชื่อแน่ว่าคุณคือผู้ช่วยเหลือของเราอืมอ่ามันหัวเราะแต่เอาจริงแล้วมึงเป็นแค่หุ่นเชิด
อ้าว
กูใช้มึงเพื่อที่จะเอาพลังของกูกลับคืนมา กูกูกูไม่เข้าใจ
อ้าว
สิ่งที่มึงจัดการมันหมดตอนเนี้ย เอาจริงแล้วพวกแม่งอะ
คือ
คือดีวายการเดียนเว้ย
เป็นคนดี
เออค
เอ้ย
ือผู้พิทักษ์ศักดิ์สิทธิ์ของโลกใบนี้เว้ย
อ้าว
ผู้พยายามผู้ที่พยายามขัดขวาง
เฮ้ย
แผนการอันยิ่งใหญ่ของกู The Willing มันแปลว่าอะไรวะ The Willing
เดเวลลิงกิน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  เดเวลลิง
This page is my The Willing
เฮ้ยไอ้เหี้ยแต่ทุกคนที่เราฆ่ามันดูเป็นคนดีหมดเลยขอร้องกูดูแต่ละตัว
อืม ตราบใดที่พวกมันหายไป เสียเสียพิวเลเจอร์เล็กน้อยน่ะไม่ใช่ปัญหาสำหรับกูหรอก แล้วอีกอย่างนะ อะไรคือมอเวอร์วะ The Demon God Spark อยู่ Boss Back Can Help Me อะไรวะ
อ่านเหี้ยอะไรเนี่ย มึงไล่เลย
ก็เนี่ยมัน มันเขียนแล้ว
อ่านด้วย
อะไรมากกว่านี้
อ่าน
เรื่องอีกอย่างนะ เทพปีศาจ
เหี้ย
สปาร์คอยู่กูไม่เข้าใจวะเทพปีศาจคือใครวะ
จะมา ไม่รู้เรียกพี่ชายใครกูไม่รู้ไอ้นั้นบอกนอสซาดามุสเหมือนในอันนั้นบอก
อืมแต่ละว่าอะไร
ในแบ็คโค เนี่ย
You brought back can help me
ไอ้เหี้ยนี่กูช่วยมันนำปีศาจกลับมาเหรอวะเนี่ย
เลิกอย่างนะเทพปีศาจที่มึงจัดการไปแต่มันไม่น่าจะไม่น่าเป็นอย่างนี้นะ มันทำให้กูสามารถเอาร่างเนื้อกลับคืนมาได้ แล้วแล้วมึงเป็นใครกันแน่วะ ฉันเป็นใครอะล่ะอืม
วันนี้แหละ พี่นายแบ็คไทย
หลังจาก
เออ
หลังจากที่มึงเป็นเครื่องสังเวย แต่มึงไม่มีสิทธิ์ที่จะรู้หรอกไอ้เง่อ Ritual แปลว่าอะไรวะ ที่กูเริ่ม นึกคำไม่ออก Ritual พิธีกรรม
อ่ะมีกรรม
หลังจากที่ดูดซับพลังของแกแล้ว โลกก็จะตกอยู่ในกำมือของฉันตายเสีย เอ้อมันว้าวกูมาละ
อ้าวว้ามันไปไหน
มึงก็คุยกับมันดิมึงก็ว้าวมาด้วย
ไอ้เหี้ยแม่ง
Right on Your journey end here ดีนะที่กูมาดู YouTube ก่อน
แม่งอะไร ไอ้ที่มันทำอย่างนี้กับเราเหรอแล้วกูต้องเอาอะไรให้มันเนี่ย
มึงก็แค่คุยกับมันเลย
เดี๋ยวเราเอา You did some server เดียว55 you are merely นายเธอน่ะแกน่ะเป็นแค่หุ่นเชิดที่ฉันใช้เพื่อที่ฉันจะคืนพลังอำนาจของฉันต่างหากอะฉันไม่เข้าใจทุกอย่างที่แก เปล่าไปน่ะพวกนั้นมันคือ Divine Guardian ต่างหากของโลกนี้เขาคือ พวกเหลือชีวิตพวกเดียวที่ยืนอยู่ที่มาขัดขวางในแผนการของข้า This is my place is the building นี่อะไรวะ This place is my building As long as they are ถ้าเกิดพวกเขาหายไปแล้ว Nothing more word The demon god spark you brought back can help me rebuild my physical form ฉันกลับมาในกายเนื้อของฉัน ฉันเป็นใครอย่างนั้นเหรอ
ไลซ่ามันไลซ่ามันอยู่ในดีเอ็นไอ้เหี้ย
แกนี่ก็เป็น
fuck นะ
You have no right to know มีนะ มัน foolish after absorbing หลังจากฉันได้พลังแกมาแล้ว โลกจะตกอยู่ในเงื้อมือของข้า ชิเน่ อ้า
โลเคตท็อปทาวเวอร์ดากอนเอ้ยดากอนทาวเวอร์การ์ดิ้งดากอนบอร์ดเหี้ยนี้น่าไปตีสัตว์อินเฟอร์นอลดากอน
Outsider your journey end here คนนอก เฮ้ย นี่ไง
ไม่บอสตัวสุดท้าย
ไลซ่าไง
ไลซ่าไหน
อ้าว โอ้โห
โอ้โหโคตรแหลก
ไอแทน กู
frame rate 10ไอ้มาร์คกูเล่นไม่ได้เออ
ไม่มึงปิดไลฟ์เลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกเสียงไม่โคตรดังเลย สุดท้ายมันก็เอาตัวนี้มาปราบเราเหรอ ไอ้เหี้ยเอ้ย แกไม่นางมันร้าย ลองใช้ฉันเพื่อที่จะทำลายโลกของฉันอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่ยอมแพ้ง่ายหรอก
เบียวจัด
ไอ้เหี้ยแม่งมาอ่านให้กู เฮ้ยทำไมกูบินไม่ได้วะทีนี้เอาได้ด้วยวะ กูมีสิทธิ์สู้มันไหมเนี่ยถามก่อนเลย มี มันเอา speed กูมาแล้วมันเอาความเร็วกูมาแล้ว
มึงตายเลย
ไอ้เหี้ย My journey is end here นี่จบของกู
แม่งสับสนเลยว่ะ
เอา speed กูไปคูณสอง
อ๋อมันคือ กูจะช่วยมึงไงวะไอ้มาร์คโคตรแหลก frame rate กู8ตอนเนี้ย
ปิดไลฟ์แล้วก็ออกไปสู้ได้นะ บันทึกความ เลวร้ายของไอ้คนเทพธิดาไว้ บินหนีกันไอ้เหี้ย
เอาความเร็วกูไปแล้วไอ้เหี้ย
โอ้มันเอาความเร็วกูไปจริงไม่มันเอาไปไม่ได้ไอ้สัตว์ความเร็วกูมัน ก็เหี้ยมันเอาไปได้ ไอ้เหี้ยนี่คือตัวเหี้ยอะไรวะมึงคือใครวะ คนเก็บกวาดเหรอ ไม่ระยะตีมึงระยะตีมันบ้ามากเลยเว้ยพูดก็พูดเถอะคือระยะตีมึงกว้างมากอะ
มันก็คือเทพมาเนี่ยที่มันบอก
โอ้โหถามจริง
ไบรตัน